ด้านเพชรศิลากับแดนสี่ครับ
สามยกครับเชิญยกที่หนึ่ง เพชรศิลา แดนสี่
โอ้โหเทนกวาดลานลูกนี้สวยเลยครับเพชรศิลา
เออจะเอารางวัลพิเศษอยู่ไหมนี่
ครับจี้เข้าไปต่อยขวาครับ ลงล่างเพชรศิลา
พิเศษน็อกเร็วนี่ยังมีแจกอยู่ใช่ไหมยกที่หนึ่งเนี่ยยังแจกอยู่นะยกที่หนึ่งยังแจกอยู่นะ น็อกเร็วยังมีแจกอยู่นะโปรโมเตอร์เรา เอ เพชรศิลาแดนสี่
โอ้โหเดินขวาต่อยขวาครับแม่หมัด
เอาเลย
หมัดของเพชรศิลา
เอ อ
โอ้วิ่งใส่เลยครับ
ไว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 
แม่
สิโลดเวทีเฮียลงมาข้างล่าง
ถ้าไม่มีเชือกนี่ตกเวทีไปแล้วนะครับ
โอ้ ย เออ มาทางหลุดมาทางโปรโมเตอร์พี่แล้วมาเนี่ย
แกวิ่งใส่
โอ้
คึกมากเลยทีเดียว
ลึกเลยละ จะเอารางวัลพิเศษจบเร็วใช่ไหม
ทางด้านแดนสี่นะครับ
ชื่อนี้ ชื่อนี้พันดูอยู่นะนี่แดนสี่นี่
แดนประหารหรือเปล่าครับแดนสี่ครับ
เอ อ เพชรศิลาแดนแดนสี่ครับโอ้โห
เอาครับโยกเข้าไป หล่นแล้วครับหมัดขวาครับ
เตรียมเลยนี่โปรโมเตอร์เตรียมรางวัลพิเศษเลย
หมัดขวาของเพชรศิลาครับ
ยัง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  ยังเห่าอยู่ยังเห่าอยู่ได้อยู่ได้อยู่หมอเตรียมรถหมอ เอาแม่เอาแม่เอาคานน่ะมันรถแม่ เอาแม่โอ้โหเมื่อกี้เต็มเต็มแต่ฉันยังไหวฉันยังไหว นี่เพชรศิลาแดนสี่ โปรโมเตอร์ก็นั่งรุ่นอยู่เลยนี่อยากแจกนะโปรโมเตอร์ว่าเอ้า ยกหนึ่งยกหนึ่ง เออเอาไหมได้ไหมได้ไหมพิเศษนี่ได้ไหมนี่ เออเออโอ้เสียเอาแท้บ่เพชรศิลาเสียเอาแท้บ่
เอาละครับยันเข้าไปครับหมัดขวาครับ
เอาแท้บ่
พยายามต่อยไปที่จุดเดิมของใบหน้า
โอ้ย
แต่ว่า ทางด้านแดนสี่ยังไม่หล่นครับ
อ่ายังโอ้โหแกร่งนะนี่แกร่งนะนี่ กองเชียร์ ผู้ลุ้นผู้เชียร์ก็ใจหายใจคว่ำไปด้วยกันแล้วดิ เพชรศิลาแดนสี่
โอ้เอาละครับมาอีกระลอกหนึ่งครับ
เป็นละลอกเป็นละลอกครับเป็นชุดๆครับ เอว เอาอีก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  เฝ้าเฝ้ามันสิเบิดยกหนึ่งก่อน เอาฟาวเมียนมันสิจบยกหนึ่งก่อนโอ้ยรอดรอดโปรโมเตอร์รอด โปรโมเตอร์รอดบ่ได้แจกเลย <laughs> รุ่นอยู่ อะไรนะกอไก่ ขอไข่ ขอไข่ขอไข่ ที่ประ ที่ประชาสัมพันธ์ครับ ขอไข่เล็กที่ประชาสัมพันธ์โรเบิร์ตมาที่ สามพันหนึ่ง คู่ต่อไปจะไปกับ หกพันสอง ฝั่งละ สามพันหนึ่งร้อย ที่มันกอไก่รับส่วนต่างคืน ลุ้นอีกสามคู่พี่น้องไม่รวมกับบนเวทีสามยกสามยก คู่ต่อไป หกพันสอง ขอไข่เล็กพอประสิทธิ์กับโรเบิร์ตบอเทคโนโลยีสวง
แล้วก็ชั่วโมงเพชรก็เตรียมพร้อมไว้นะครับ
แจกทุนแจ้งยอดถ้ามีเร็วๆนะครับ
กับความหวังใหม่นะครับ
อ่า
แล้วก็เพชรมีชัยกับยอดนักรบ
สองคู่
ส่ง ส่งท้ายพี่น้องนะครับ
ครับสองคู่ที่เหลือนั้นอย่าช้านะ ตอนแรกตัดออกไปแล้วได้แต่ว่าให้เพื่อนได้ชมลูกหลานเฮา ก็ถือว่าได้ มาแล้วก็ได้ชกได้ทำหน้าที่ขอบคุณโปรโมเตอร์เราด้วยนะ ยกต่อไปยกที่สอง รุ่นเมื่อกี้โปรโมเตอร์ก็ผ่านไปแล้วล่ะไม่ได้แจกแล้ว รางวัลพิเศษ ดีใจด้วยรอดไปละหนึ่ง ยกหนึ่งรอดไป
เอาละท่านผู้ชมครับดูความมันกันต่อครับตอนนี้ มาดูว่าจบไม่จบครับเพชรศิลากับแดนสี่ครับ จะจบยกไหนครับ ดูครับ หน้าลอยหน้าลอยตาเป็น
เออดูแล้วยกสองนี่ไม่มีใครกลัวใครแล้วเพราะผ่านมาหนึ่งยกแล้ว
ลอยหน้าลอยตาเป็นหมอลำเสียงอีสานไม่ได้นะครับโดนหมัดได้นะครับ
อ่า เพชร ศิลาแดงแดนสี่น้ำเงิน โอ้หน้าตามันหาเรื่องทั้งคู่เลย
โอ้หมัดซ้ายขวาหนึ่งสองเข้าไปเตะขวาต่อยขวา
มันดุทั้งคู่เลย โอ้ โอ้
ประเภทประสบการณ์ยังไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าใจ
เออใจเกินร้อย
เกิน ใจสู้ดีทั้งคู่ครับ
เพชรศิลาสิทธิ์เจทิพย์นะคะแดงน้ำเงินก็แดนสี่วอเทคโนโลยีสวง
อ้าวฐานะเจ้าภาพครับ ออกอาวุธเยอะครับ
จัดไปครับ
เพชรศิลา
เจ้าภาพเจ้าถิ่นน้ำเงินนี่อาคันตุกะผู้มาเยือนจากภูสิงห์
ต่อยยังไม่โดนครับ อ่าครับกระแทกซ้ายเข้าไปทีนึง
เออ ว่า ว่ามีไผฉีดอีกวะเนี่ย
เตะล่างต่อยบนแข้งขวาต่อยขวา
เอา เอาเลยครับ จัดไปจัดไปจัดไปสามยกแล้วนะเพชรศิลา
เอาแล้วครับ ถือว่า เอาลื่นหน่อยครับ
เออ
ตรงมุมนี่จะแฉะนะครับ
เพชรศิลาแดงสี่ โอ้
ต่อยขวาครับเพชรศิลา
นี่มี มีโอกาสนี่เผลอไม่ได้นะนี่คู่นี้นี่เผลอไม่ได้แล้วนะดูท่าดิ
หาจังหวะ ทรงพลบอกอย่าเกาะเชือกครับ
อ่า
เอาครับเจาะยางไปเรื่อยครับ เพชรศิลา
เจ้าถิ่นในเพชรศิลาน้ำเงินผู้มาเยือนแดงสี่ศรีสะเกษภูสิงห์
ครับโยกเข้าไปใหม่ครับ แดงสี่ แดงอันตรายครับ
กองเชียร์มาเยอะนะวันนี้กองเชียร์มาเยอะนะ
ต่อยหนึ่งสอง ทรงพลกินเอียดนะครับ
วอทิพย์ยนต์หลวงปู่สวงน้ำเงิน แดงนี่สิทธิ์เจ๊ทิพย์นะ
เอาละครับเตะขวาต่อยขวาอ้าว
เอา โอ้วันนี้พี่น้องเราได้ดูเก้าสิบเก้าบาทนี่เกินคุ้มนะ
เพชรศิลาก็อย่าจบอย่าหยุดอย่าหมดนะครับแหมไม่โดนที
เอ อ โอ้เฮ้อบาทนี่ไพ่สีเรือหลายกว่ากัน ก็ยินดีกับ ค่ายมวยแล้วก็ท่านผู้เกียรติหลายๆท่านที่ได้รับรางวัลกลับบ้านไปด้วย อ่า อ่า เอาละ
อ่าเป็นนาที
สู่เด้อสาวๆเชียร์เยอะเด้อไอ้เจ้าเพชรศิลา
อ้าว
เออเจ้าน้ำเงินมันเสียงจะน้อยเห็นแล้วเนี่ยมาเลยผู้สาวเชียร์หลายไปเลย แดงซีว่าเอ้า ยกสองยกสอง เออ เอานี่ละตบหน้าสาวๆนี่ละ แลกเลยแลกเลย แลกเลย นี่ แล้ว อ้าวพักก่อนค่ะ อ้าวหลอดหอดยกสามตัวนี้กูนี่ อืม ส่งส่งหัวสินอกกันตั้งแต่ยกแล้วไอ้หลอดหอดยกสามอยู่ใด เออ อ้าวคู่ต่อไปหกพันสองครับ ขอไข่เล็ก กับโรเบิร์ต อุบลชนศรีสะเกษอีกคู่ และหลังจากนั้น ฉมวกเพชรความหวังใหม่ มียอดยังไงก็ส่งมานะ ปิดท้ายที่ เพชรมีชัยกับยอดนักรบ คู่มวยที่เหลือ อ้าวสุดท้ายครับยกสุดท้ายครับ อ่าเพชรศิลาแดนสี่ อ่า เอาตรงมุมสาวสาวสาวเสียนี่นะวะอ่า เอาไม่มียกต่อไปแล้วนี่คือยกสุดท้ายครับเพชรศิลาแดนสี่ จัดไปจัดไป อุบลชนศรีสะเกษครับไม่หยังบังเฮ็ดหยังกันบังเฮ็ดหยังกันบัง สิ่งนี้ไปใส่ สิ่งนี้ไปใส่ เออ เอาเอา เอาเข้าไปเอาเข้าไป เพชรศิลาสิทธิทิพย์กับแดง แดนสี่มอเทคโนโลยีหลวงปู่สวงนะครับ สุดท้ายยกสุดท้าย เออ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 มาเป็นละลอกมาเป็นละลอกเป็นก๊อกก๊อก สู้สู้ สุดท้าย อาจจะใจกันรอผลอย่างเป็นทางการนะครับ มาเตรียมขึ้นมาครับคู่ต่อไป
อ่ะอาจารย์สมพลจากสามชายครับแล้วก็ชูมือไปที่ทางด้านมุมแดงครับ เพชรศิลาสิทธิ์เจทิพย์ครับคว้าชัยไป
ให้กำลังใจแดนสี่ครับ โอกาสต่อไปพัฒนาให้ดีขึ้นมาดู
อ่ะ
หกพันสอง ครับคู่